ดิว อริสราร่ายยาวเคลียร์หลังชาวเน็ตแฉแฟนดาราสาวเบี้ยวค่าอาหาร พร้อมแนบหลักฐานเพียบ เพิ่งจะมีข่าวดีถูกแฟนหนุ่มเซบาสเตียนลีทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางทะเลทรายสุดโรแมนติก ขึ้นแทนเป็นว่าที่เจ้าสาวต้อนรับปีใหม่สำหรับสาวดิว อริสราท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับ แต่ไม่ไหวเจอดราม่าหลังมีคนโพสต์แฉว่า สาวไม่ทนออกโรงแฉแฟนดาราสาวคนดัง เบี้ยวหนี้ค่าอาหารค่า PR สาวบอกใบ้ครบลั่นขอให้รักกันนานๆหนี้ที่ติดไว้ชาติหน้าค่อยมาใช้ก็แล้วกัน ซึ่งงานนี้สาวดิวก็ออกโรงโพสต์แจ้งร่ายยาวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ยอมรับข่าวดังกล่าวเป็นคู่รักของตนเอง เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นไม่ได้คบกับฝ่ายชาย ยอมรับเซบาสเตียนได้ไปเที่ยวจริง และที่ผ่านมาคุณพีเจ้าของโพสต์ ได้มีการส่งข้อความมาหาเซบาสเตียนเป็นครั้งคราว เพื่อของานทำขอรับบริจาค และขายของมีค่าของตัวเอง จนเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา คุณพีได้ส่งข้อความพร้อมบิลยอด 74,000 บาท ซึ่งเวลาผ่านไปแล้ว 5 ปีทำให้เซบาสเตียนไม่มั่นใจว่าใช่ยอดของตนหรือไม่ ประกอบกับที่ผ่านมาอีกฝ่ายเคยส่งข้อความของานทำขอรับบริจาคจึงไม่อยากติดต่อกับอีกฝ่ายอีก เพราะตั้งแต่คบกับดิวก็ไม่ได้เที่ยวแบบนั้นอีกแล้ว จนเมื่อตนได้เห็นโพสต์ดังกล่าวจึงได้ติดต่อพูดคุยกับคุณพีและยอมโอนเงินจำนวน 80,000 บาทเพื่อจบปัญหา ขณะที่ทางเซบาสเตียนได้มีการคุยกับทางเจ้าของร้าน และย้อนแชทจึงพบว่าบิลดังกล่าวมีความเข้าใจผิดพลาดกันตั้งแต่เมื่อ 5 ปีก่อน เจ้าของร้านบอกว่าเซบาสเตียนไม่ต้องจ่ายเงิน เพราะเป็นความผิดพลาดของคุณพี และทำการหักเงินเดือนของคุณพีเดือนละ 8,000 บาทเป็นเวลา 10 เดือน นอกจากนี้สาวดิวยังบอกอีกค่ะว่า การที่ตนเป็นดารานักแสดงหรือคนของสังคม ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเหยื่อในการถูกใช้ เพื่อเป็นการทวงหนี้ของใคร หรือใช้ผลประโยชน์จากช่วงเวลาความสุขของตน เพื่อประโยชน์ของตัวเองแบบนี้ แต่ในเมื่อตนได้โอนเงินไปแล้ว ก็ขอจบปัญหา และขอทิ้งอดีตของฝ่ายชายเมื่อ 5 ปีไว้ข้างหลัง และขอมองเรื่องราวของเราสองคนไปอีก 60 ปีข้างหน้าแทน